จากฮีโร่ในสนาม สู่บทอำลาที่ไม่มีใครอยากเอ่ย โชต้าไม่ใช่แค่นักเตะ แต่คือแรงบันดาลใจของทั้งรุ่น วันนี้เราจะเล่าเรื่องราวของเขาเป็นครั้งสุดท้าย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยเรื่องราวอันน่าเศร้า และสุดซึ้งของนักฟุตบอลที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของลิเวอร์พูลและเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลก ดิโอโก้ โชตา กองหน้าชาวโปรตุเกส ผู้ซึ่งพิสูจน์ตัวเองจากนักเตะที่ถูกมองข้าม สู่ฮีโร่ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่ออาการบาดเจ็บ และมักจะยิงประตูสำคัญในยามที่ทีมต้องการ แต่แล้วชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ของเขา กลับต้องจบลงอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุการณ์อันน่าเศร้าที่ไม่มีใครคาดคิด ทำให้แสงแห่งความหวังของแฟนบอลต้องดับลงไปตลอดกาล บทที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของนักสู้ ความฝันในเกมลูกหนัง ดิโอโก้ โชตา เกิดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองมัสซาเรลอส ประเทศโปรตุเกส เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลาง ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้สุขสบายหรือเต็มไปด้วยแสงสี แต่เต็มไปด้วยความหลงใหลในเกมฟุตบอล เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเตะบอลข้างถนน ปลุกปั้นพรสวรรค์ของตัวเอง จากความมุ่งมั่นที่อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขารัก โชตาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในบ้านเกิดกับสโมสรเล็กๆ อย่างปาซุกเฟเรรา ก่อนจะย้ายไปปอร์โตและก้าวสู่เวทีใหญ่อย่างยุโรป กับแอตเลติโกมาดริดในสเปน แม้จะไม่ได้ลงเล่นมากนัก แต่ทุกย่างก้าวคือบทเรียนที่หล่อหลอมให้เขามีวินัยและความอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
บทที่ สอง การพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก ตัวจริงของคำว่า underrated ในที่สุด โชต้าก็มีโอกาสได้มาพิสูจน์ตัวเองในลีกที่เขาใฝ่ฝัน นั่นคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับสโมสร Wolverhampton Wanderers ที่นี่เองที่เขาได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง และเป็นตัวจริงของคำว่า underrated หรือนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริง เขาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ฉลาด และมุ่งมั่น ไม่ว่าจะถูกจับไปเล่นตำแหน่งไหน เขาก็ทุ่มเทเกินร้อยเสมอ การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด การหาพื้นที่ว่าง และการจบสกอร์ที่เฉียบคม ทำให้เขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของหอป่า และนำพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหนือความคาดหมาย ฟอร์มที่ร้อนแรงสม่ำเสมอของเขาไปเข้าตาเจอเก้นคล็อป ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล และในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจทุ่มเงิน สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์คว้าตัวโชต้ามาร่วมทีม ท่ามกลางคำถามมากมายจากนักวิกรณิกว่า นักเตะคนนี้จะคุ้มค่ากับเม็ดเงินมหาศาลหรือไม่ แต่โชต้าไม่เคยสนใจคำสบประมาท เขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง บทที่ สาม ช่วงรุ่งสุด และการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ เมื่อแสงสว่างเริ่มสะดุด การย้ายมาลิเวอร์พูลคือจุดสูงสุดในอาชีพของโชต้า และเขาก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เขาปรับตัวเข้ากับระบบของคล็อปได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นอาวุธลับที่สำคัญในแนวรุกของทีมหงส์แดง โชต้าเป็นนักเตะประเภทที่มักจะยิงประตูสำคัญในหลายเกม ยามที่ทีมต้องการ ไม่ว่าจะเป็นประตูชัยในช่วงท้ายเกม หรือประตูที่ช่วยปลดล็อกสถานการณ์ที่ตึงเครียด เขาคือผู้เล่นที่มักจะปรากฏตัวในจังหวะสำคัญเสมอ ด้วยความขยัน ความมุ่งมั่น และการไม่เคยยอมแพ้ ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็ว แต่แล้ว โชคชะตาก็เล่นตลกกับเขา ในช่วงเวลาที่เขากำลังรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด โชต้ากลับต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง ที่เข้ามารบกวนชีวิตค้าแข้งของเขาอย่างต่อเนื่อง บางฤดูกาลเขาหายไปจากสนามเกินครึ่ง เพราะอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้แฟนบอลอดสงสารไม่ได้ ที่เห็นนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ ต้องมาติดอยู่ในวังวนของอาการบาดเจ็บนี้ แม้จะกลับมาได้ เขาก็ต้องต่อสู้อย่างหนัก เพื่อเรียกฟอร์มและความมั่นใจกลับมาเสมอ ราวกับโชคชะตากำลังเล่นตลกกับเขาอย่างไม่ปราณี
บทที่ สี่ เหตุการณ์สุดช็อก อุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด ชีวิตของดิโอโก้โชต้าคือเรื่องราวของนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ทั้งความยากลำบากในวัยเด็ก คำสบประมาท หรืออาการบาดเจ็บเรื้อรัง เขามักจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ แต่แล้วในที่สุด โชคชะตาก็เล่นตลกกับเขาในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด และไม่มีใครเตรียมใจรับมือได้ ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เพียงแค่ไม่กี่วันก่อนที่เราจะได้รับฟังเรื่องราวของเขาในวันนี้ วงการฟุตบอลทั่วโลกต้องตกอยู่ในความตกตะลึงและโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ม เมื่อมีรายงานยืนยันว่าดิโอโก้โชตาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงในโปรตุเกส และสื่อทุกสำนักได้ยืนยันแล้วว่า เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ข่าวนี้เปรียบเสมือนฟ้าผ่าลงกลางใจแฟนบอลทุกคน และสร้างความช็อกให้กับวงการฟุตบอลทั่วโลก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สโมสรลิเวอร์พูลได้ออกแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของนักเตะผู้เป็นที่รัก เยอร์เคนคล็อปและเพื่อนร่วมทีมต่างออกมาแสดงความรู้สึกสูญเสียที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างหลั่งน้ำตา และร่วมกันไว้อาลัยต่อการจากไปของฮีโร่ผู้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ดิโอโก้โชต้าอาจจากไปแล้ว แต่ความทรงจำที่ดีงาม การต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ และประตูสำคัญที่เขาเคยยิงได้ จะยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลทุกคนตลอดไป เขาสมควรได้รับการจดจำในฐานะนักสู้ที่แท้จริง ฮีโร่ของแฟนบอลผู้จากไปอย่างไม่มีวันลืม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของดิโอโก้โชต้า และขอให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติ แม้ว่าดิโอโก้โชต้าจะจากไปแล้ว แต่ความทรงจำและจิตวิญญาณนักสู้ของเขายังคงอยู่ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ดิโอโก้โชต้าได้ทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับลิเวอร์พูลและวงการฟุตบอลครับ?